ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำคอลลาเจนแล้วก็กลูตานะคะ ที่กินเรารู้สึกว่าเห็นผลช่วยในเรื่องของการรักษาสิวผิวกระจ่างใส แล้วก็มีความนุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็นของ Vida Collagen นะคะ จะมีเป็นคอลลาเจน คิว สิบ ซองนี้ แล้วก็ Glutamax เป็นซองสีชมพูค่ะ แต่หลายคนก็อาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วเนาะ เพราะว่าเขาเป็นคอลลาเจนที่ฮิตมากๆเลย มีขายหลายที่มากๆเลยนะคะ ทั้งใน Boots Watsons และก็ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ ซึ่งสาเหตุที่เราเลือกมาลองทานสองตัวนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเขาฮิตมากๆเนาะ ก็เลยอยากลองว่าเออมันจะเห็นผลจริงไหม รวมถึงเขายังได้รับรางวัลด้วยนะคะ ใน Watsons สาขา Beauty Health and Wellness นะคะ ในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็เป็นสินค้าคอลลาเจนที่ขายดีอันดับหนึ่งเลย ทั้งใน Watsons และ เซเว่น อีเลฟเว่น เราก็ได้ลองกินมาทดลองครบ เจ็ด วันแล้วนะคะ ซึ่งสูตรที่เรากินเนี่ยก็จะเป็นสูตรเร่งรัดค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูใน footage นะคะ ว่าที่เราลองกินครบ เจ็ด วันเนี่ย มันมีวิธีการกินยังไงบ้าง แล้วก็มีการเปลี่ยนไปผลลัพธ์ before and after ยังไงนะคะ ซึ่งเราก็ได้ลองกินมาแบบหลายซองมากๆเลยนะคะ นี่เลยที่เป็นซองเปล่าที่หมดไปนะคะ ก็เดี๋ยวไปดู footage กันเลยค่ะ Morning ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะมาลองกินตัว Vida Collagen คิว สิบ กับ Glutamax กัน ซึ่งเช้านี้นะคะ เราก็จะกินเป็นตัวนี้เลย สอง เม็ดเป็นสูตรเร่งรัดตามที่เราได้บอกไปในต้นคลิปนะคะ เม็ดข้างในซองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เป็นเม็ดใหญ่ๆกลมๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าน่าจะทานไม่ยากเนาะ เดี๋ยวจะมาลองทานกันเลยค่ะ กี้ก็ลองทานไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเม็ดเขาจะดูใหญ่แบบนี้ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือทานไม่ยากเลย แต่สำหรับใครที่เป็นคนที่ทานยายากอยู่แล้วก็สามารถหักครึ่งหรือว่าแบ่งทานครั้งละเม็ดก็ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูผิวหน้าตอนนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนจะได้รู้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง พอถึงครบเจ็ดวันเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ฮัลโหล ตอนนี้ก็เป็นเวลาก่อนนอนของเราแล้วนะคะ ประมาณตีหนึ่งสี่สิบแล้ว เพิ่งทำงานเสร็จคือช่วงนี้แบบงานเยอะมาก วันนี้เลยนอนดึกมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมากินเป็นตัว Glutamax กับ Collagen คิว สิบ นะคะ ก่อนนอนเป็นสองตัวนี้เลยเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวจะมากินกันเลยค่ะ สำหรับก่อนนอนนะคะ เราก็จะกินทั้งหมดสองเม็ดนะคะ ก็จะเป็น คอลลาเจน คิว สิบ สองเม็ดนะคะ แล้วก็ Glutamax สองเม็ดค่ะ Morning ค่ะทุกคนเมื่อคืนนอนดึกนะคะ ประมาณตีหนึ่งกว่าเลยที่ถ่ายให้ดูเช้านี้ก็เลยตื่นสายนิดนึง ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมากินตัวคอลลาเจน คิว สิบ กันก่อนค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มนะคะกำลังทำการบ้านอยู่เลย แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าต้องกิน Vida ก็เดี๋ยวจะมากินกันเลยค่ะ ก็กินกับขวดน้ำวันนี้นะคะ ช่วงนี้คือเราชอบพกขวดน้ำวันนี้ไว้ดื่มระหว่างวันนะคะ ขวดนี้ก็จะประมาณ สอง ลิตรนะคะ แล้วว่าโอเคมากๆเลย แล้วก็ใครที่อยากจะมีผิวที่ดีขึ้นแบบมีความกระจ่างใส แล้วก็ช่วยลดสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรทานอาหารเสริม แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆควบคู่กันไปด้วยนะคะ ควรดื่มได้ประมาณ สองถึงสาม ลิตรต่อวันเลยนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ตอน day สามนะคะ ว่าสภาพผิวหน้าของเราเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะคะ แค่รู้สึกว่าผิวเราเนี่ยมันมีความแบบนุ่มฟูขึ้นนิดนึง ก็เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
นี้ก็จะมากินตัว Vida Collagen Q สิบ สอง เม็ดเหมือนเดิมนะคะ เมื่อคืนเราก็กดสิวมาด้วยตรงนี้กับตรงนี้ รู้สึกว่าพอกินมาสักพักเนี่ย สิวมันกดง่ายกว่าเดิม แล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะเลย ขนาดกินมาแค่สองวันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมากินกันเลย เช้านี้ก็สองเม็ดเหมือนเดิมค่ะ
คืนนี้ก็กินเหมือนเดิมเลยอย่างละสองเม็ดนะคะ ซองนี้คอลลาเจน คิว สิบ ของเราก็หมดแล้ว เราว่ากินได้ประมาณ สาม วันพอดี Glutamax อันนี้ก็เหลืออีกหนึ่งเม็ดนะคะ คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ขึ้นซองใหม่ทั้งสองซองเลยก็เดี๋ยวมากินกันค่ะ นี่นะคะ เอาออกมาแล้วทั้งสี่เม็ด <laughs> ที่สี่แล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นซองที่สองของ คอลลาเจน คิว สิบ กันค่ะ เหมือนเดิมเลย สองเม็ดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่หกนะคะ ก็เดี๋ยวจะมากินกันเลย คอลลาเจน คิว สิบ สองเม็ดตอนเช้าเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้เห็นจาก footage เจ็ด วันที่เราถ่ายไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเลยว่าผิวเรามีผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างเนาะ จะเห็นได้ชัดเลยว่ารอยดำกับรอยแดงที่แก้มอะค่ะ มันมีความจางไวขึ้นมากๆ แล้วก็พวกสิวที่เรากดตรงหน้าผากนะคะ จากที่บวมๆก็ยุบไว แล้วพอถึงวันสุดท้ายอะค่ะ วันที่เจ็ดก็เดี๋ยวเราจะแนบไว้ให้ดูนะคะ เป็นภาพใกล้ๆเลย อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าหน้ามันมีความขาวกระจ่างใสขึ้น มีความกระจ่างใสแบบไม่ค่อยมีสิวแล้วนะคะ ผดก็ลดลง อันนี้คือปลื้มแล้วก็ชอบมากๆนะคะ รู้สึกชอบหน้าตัวเองตอนนี้มากๆเลย แต่งหน้าก็มีความติดทนมากยิ่งขึ้นค่ะ คือดีมากๆ แล้วก็แนะนำมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวเป็นสิวนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปลองทานสองตัวนี้ได้เลยนะคะ เขาก็ค่อนข้างเห็นผลจริงๆ แต่ก็อาจจะต้องทานไปในระยะยาวด้วย เพราะว่านอกจากทานสองตัวนี้นะคะ แล้วก็มีใช้สกินแคร์ในการช่วยรักษาสิวควบคู่กันไปด้วยอะค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลย เขามีทั้งใน Boots Watsons แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ซองแบบนี้จะอยู่ที่ซองละเก้าสิบเก้าบาทค่ะ แล้วก็ซองใหญ่จะอยู่ที่ซองละสองร้อยสามสิบเก้าบาท สามารถหาซื้อได้ใน Boots แล้วก็ Watsons ค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีทั้งสูตรแบบธรรมดาแล้วก็สูตรเร่งรัดนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้เหมือนกัน เผื่อใครที่สนใจอยากจะไปทานตามนะคะ คลิปวันนี้ก็จบลงแค่นี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์และก็กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เราด้วยนะคะ หรือว่าถ้ามีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย